ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราศีเมษ พฤษภ และเมถุนเตรียมตัว ของแท้ หมอไว้บอกแล้ว ราศีเมษ พฤษภ และเมถุน สิ้นเดือนนี้เตรียมตัวไว้ได้เลย เรื่องของดวงชะตา ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์ไว้หมอดูโอป้า เจาะลึกดวงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผย สามราศี สิงหาโชคหล่นทับ งานรุ่ง ยิ่งหมู่ยิ่งรวย และเจรจาพารวยส่งท้ายเดือนนี้ โดยมีรายละเอียดของแต่ละราศีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ชาวราศีเมษ ดาวการเงินโคจรเข้าเรือนที่ดี หลัง สอง สิงหาคมมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ มีช่องทางใหม่ๆให้เห็น ในเรื่องของการลงทุน มีโอกาสดีเยี่ยม หลัง สิบสาม สิงหาคมมีโปรเจกต์ใหญ่สุดปัง เรียกได้ว่ามีโอกาสมากมาย ต้องรีบกอบโกยและเก็บเงิน เพราะเดือนกันยายนมีเกณฑ์ซื้อของใหญ่ๆ บ้าน รถ หรือลงทุนสะสมทรัพย์ใหญ่ สอง ชาวราศีเมถุน จะเริ่มมีการสื่อสารเจรจากันมากขึ้น ในช่วงนี้ยิ่งพูดยิ่งรวย ห้ามเงียบ หลัง สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป หายเครียด พ้นเคราะห์ คู่พารวย กัลยาณมิตรส่งเสริม และ สาม ชาวราศีพฤษภ หลังวันที่ สอง สิงหาคมมีโอกาสดีเรื่องงาน และชื่อเสียงความก้าวหน้าในอาชีพ และหลัง สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป ยิ่งหมู่ยิ่งรวยจะมีโชค ได้รับทรัพย์ใหญ่ รถ บ้าน ของใหญ่ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ